สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SD Car Update วันนี้ผมมาจะพาทุกท่านไปพบกับข่าวใหญ่ที่สุดที่กำลังสั่นสะเทือนวงการการทหารและทำให้ทั้งโลกต้องจับตามอง ข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่ต้องจารึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การบินรบของโลก บอกเลยว่าคลิปนี้คุณห้ามเลื่อนผ่านเด็ดขาด เพราะเราจะพาคุณเจาะลึกทุกมิติแบบครบถ้วนตั้งแต่จุดเริ่มต้น สเปคทางเทคนิคความเป็นมาทางการเมืองไปจนถึงผลกระทบระดับภูมิภาคและระดับโลก ประโยคที่เราพูดกันเสมอในช่องนี้คือ ดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจมากว่าที่คิด เผยโฉมแล้ว รัสเซียมอบเครื่องบินรบล่องหนยุคที่ 5 รุ่น Su-75 Checkmate ฟรีจำนวน 10 ลำให้ประเทศไทยเพื่อเสริมพลังทางการทัพอากาศไทยจนทำให้ภูมิภาคอาเซียนต้องสั่นสะเทือน และมหาอำนาจโลกต่างก็ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด นี่ไม่ใช่แค่การมอบอาวุธธรรมดา แต่คือการเปลี่ยนสมดุลทางการทหารของภูมิภาคอย่างแท้จริง เพราะ Su-75 ถูกออกแบบมาให้ท้าชนกับ F-35 Lightning II ของสหรัฐอเมริกาโดยตรงเรียกได้ว่าเป็นเกมเปลี่ยนที่จะทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่หลายคนไม่เคยคาดคิด Su-75 หรือที่หลายคนเรียกว่าเช็คเมทเป็นเครื่องบินรบล่องหนที่มีสมรรถนะสูงสุดในยุคที่ 5 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายต้นทุนต่ำแต่ยังคงประสิทธิภาพการรบระดับโลก มันสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมค 1.8 ระยะปฏิบัติการมากกว่า 2,800 กิโลเมตร สามารถบรรทุกอาวุธได้ถึง 7 ตันไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศแบบระยะไกล ระยะกลางระยะไกลหรือแม้แต่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง รวมถึงระเบิดนำวิถีที่ทันสมัยที่สุด จุดเด่นอีกอย่างของ Su-75 คือระบบล่องหนขั้นสูง Stealth ที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ทำให้การตรวจจับด้วยเรดาร์เป็นเรื่องยากมาก และยังมาพร้อมเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน การที่รัสเซียเลือกมอบให้ไทยถึง 10 ลำแบบฟรีๆไม่ใช่เรื่องธรรมดาหลายฝ่ายเชื่อว่านี่เป็นผลลัพธ์จากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างรัฐบาลไทยกับรัสเซียที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไทยถือเป็นพันธมิตรยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซียในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และด้วยทำเลที่ตั้งของไทยซึ่งเป็นศูนย์กลางของอาเซียน จึงทำให้การมอบ Su-75 ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มพลังการป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การสร้างสมดุลใหม่ในภูมิภาค สำหรับกองทัพอากาศไทยการได้ Su-75 ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญอย่างแท้จริง เดิมทีไทยมีทั้ง F16 ที่ใช้งานมายาวนานและกริเพนแจ๊ส-39 จากสวีเดนที่ยังถือว่าเป็นกำลังหลัก แต่เมื่อได้รับ Su-75 ไทยก็จะก้าวเข้าสู่คลับของประเทศที่มีเครื่องบินรบยุคที่ 5 อย่างแท้จริงทันทีการผสมผสานกำลังรบระหว่างกริเพนที่มีระบบ Network Centric Warfare อันล้ำสมัยกับ Su-75 ที่เน้นพลังโจมตีความเร็วและความสามารถในการล่องหนจะทำให้ไทยกลายเป็นกองทัพอากาศที่ครบเครื่องและพร้อมที่สุดในภูมิภาค สิ่งที่น่าสนใจคือ Su-75 เป็นเครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์เดี่ยว ซึ่งแตกต่างจาก Su-57 รุ่นพี่ที่ใช้ 2 เครื่องยนต์ทำให้ค่าบำรุงรักษาต่ำกว่าแต่ยังคงสมรรถนะในระดับสูงรัสเซียออกแบบมาเพื่อให้หลายประเทศเข้าถึงได้ง่ายกว่า แต่ยังคงเทคโนโลยีการรบขั้นสูงไว้ครบถ้วน ไทยจึงได้ทั้งเครื่องบินรบที่ทันสมัยและคุ้มค่าในแง่การปฏิบัติการ อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้สูงว่าไทยจะได้รับสิทธิ์ในการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆการฝึกนักบินและช่างเทคนิคโดยตรงจากรัสเซีย ซึ่งอาจนำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีในอนาคต ในมุมการเมืองระหว่างประเทศข่าวนี้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างมหาศาล เพราะนี่คือครั้งแรกที่รัสเซียมอบเครื่องบินรบยุคที่ 5 ให้ต่างประเทศโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกย่อมไม่พอใจ เนื่องจากไทยถือเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของสหรัฐอเมริกา มาอย่างยาวนานการหันมารับ Su-75 จากรัสเซียจึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า ไทยกำลังเลือกเส้นทางใหม่ที่สร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจทั้งสองขั้ว นี่คือการทูตที่แยบยลซึ่งอาจทำให้ไทยมีพื้นที่ทางการเมืองระหว่างประเทศมากขึ้น คำถามที่หลายคนสงสัยคือ ทำไมรัสเซียถึงยอมให้ฟรี คำตอบก็คือรัสเซียต้องการพิสูจน์สมรรถนะของ Su-75 ในสนามจริงและไทยถือเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือ สามารถใช้เป็นต้นแบบให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคได้เห็นหากไทยประสบความสำเร็จในการใช้งาน Su-75 ประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็อาจตัดสินใจซื้อเช่นกัน นี่จึงไม่ใช่แค่การให้ฟรี แต่คือกลยุทธ์ทางการตลาดและการเมืองที่ชาญฉลาด เมื่อมองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านผลกระทบยิ่งใหญ่ชัดเจนเวียดนามที่มี Su-30 อยู่แล้วอาจต้องคิดหนักว่าจะอัปเกรดหรือซื้อ Su-57 เพื่อรักษาสมดุลส่วนอินโดนีเซียที่กำลังเจรจาซื้อราเฟลและ F-15 ก็อาจถูกกดดันเพราะไทยก้าวไปข้างหน้าก่อน ส่วนมาเลเซียและสิงคโปร์เองก็ต้องทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ เพราะไทยกำลังจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ครอบครองเครื่องบินรบล่องหนยุคที่ 5 อย่างแท้จริง กองทัพอากาศไทยก็ออกมาแถลงชัดว่า การได้รับ Su-75 จะทำให้การป้องกันน่านฟ้าไทยแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่เพียงแต่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพ แต่ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจของประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ไทยในเวทีโลก ผลลัพธ์คือไทยจะถูกมองว่าเป็นผู้เล่นหลักด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจกลายเป็นศูนย์กลางความร่วมมือทางการทหารระหว่างรัสเซียกับอาเซียนในอนาคต ทั้งหมดนี้คือภาพรวมที่สมบูรณ์แบบขององค์การที่รัสเซียมอบ Su-75 ฟรีให้ไทย 10 ลำการเปลี่ยนสมดุลกำลังรบการเมืองระหว่างประเทศและผลกระทบต่ออาเซียนล้วนสะท้อนว่าไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง และนี่คือเหตุผลที่คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือ การเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของไทยและโลก อย่าลืมนะครับวลีเด็ดของเราคือ ดูจนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญต่ออนาคตของไทย